มาอันนี้เหรียญ 5 บาท 5 บาท เก้าเหลี่ยม เหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมค่ะเหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมป้านาถรับซื้อเหรียญละ30 บาทนะคะเหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาทขอแท้นะคะไม่แท้ไม่รับค่ะเหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมครุฑนะคะป้านาถรับทุกครุฑค่ะครุฑจะมีครุฑบาท17ครุฑบาท17รับซื้อ20 บาทครุฑเฉียงรับซื้อ12 บาทครุฑ ตรงรับซื้อ20 บาทครุฑ5 บาทเก้าเหลี่ยมรับซื้อ30 บาท ครุฑ10 บาท2สีรับซื้อเหรียญละ80 บาท เนี่ยค่ะครุฑ10 บาท2สี รับซื้อ80 บาทนะคะครุฑนะคะรับซื้อทุกครุฑถ้ามีเหรียญครุฑนะใครจะคิดจะหาเหรียญส่งป้านาถนะ ถ้าเป็นเหรียญครุฑนะ ป้านาถรับตลอด เนี่ยอย่างเหรียญพี่นางเนี่ยเมื่อก่อนก็เคยมีราคาแต่ป้านาถไม่ได้นิยมนะคะป้านาถไม่ได้รับซื้อไม่ได้คิดว่าเป็นเหรียญหายากค่ะเพราะเขาจำนวนผลิตเขาเยอะนะคะอย่างพี่นางออมสินอย่างเงี้ยค่ะ ป้านาถไม่รู้ว่าคนที่ทำกระแสเกี่ยวกับเหรียญเนี่ยเขาไปเอา เขาว่ากระแสอะไรทำไมถึงได้มีราคาแพงแต่สำหรับป้านาถไม่ได้ให้ราคานะคะ ไม่ได้ให้ราคาพิเศษ แต่กรณีที่เขาส่งมาอย่างนี้เดี๋ยวป้านาถก็จะคุยกับเขาแต่ป้านาถไม่ได้บอกว่าป้านาถรับซื้อในราคาแพงนะ เหรียญพวกเหรียญดังกล่าวที่ป้านาถรับซื้อให้ราคาพิเศษคือเหรียญที่ผลิต1 ล้านเหรียญป้านาถจะให้ความสำคัญกับตรงนั้นค่ะส่วนเหรียญพวกนี้ ปกติค่ะป้านาถไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะเพราะจำนวนผลิตเขาเยอะยังไงก็จำนวนผลิตเขาก็เยอะอยู่แล้ว ค่ะ ถึงเราจะเก็บไว้นะคะเหมือนกับเหรียญครุฑ10 บาท2สีเห็นไหมคะอันนั้นอ่ะเขาเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเฉยเดี๋ยวนี้ค่ะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นเหรียญที่กระแส มีกระแสความนิยมสูง ราคาจึงไม่ตกแต่ถ้าจะให้เก็บสะสมไว้รออนาคตนะไม่เก็บค่ะไม่ควรนะคะไม่ควรเหรียญที่มีกระแสนะคะไม่ควรเก็บสะสม ควรรีบเอาออกมาขาย ค่ะเพราะว่าถ้าเก็บไว้นะมีโอกาสที่จะมีโอกาสเสี่ยงสูงอะค่ะนะคะทุกคน